วิธีดูปุ๋ยเคมีที่ถูกต้องตามกฎหมายดูยังไง ดูแบบนี้ครับ ให้ดูตามนี้เลยนะครับ จุดที่ 1 ครับ ให้เราดูตรงนี้ครับ เขาจะเขียนไว้ตรงนี้เลยครับ เราจะต้องดูคำว่าปุ๋ยเคมีนะครับ เป็นปุ๋ยเคมีไหมนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีมาตรฐานนะครับ ก็จะเขียนบอกว่าปุ๋ยเคมีมาตรฐานนะครับ อันนี้คือปุ๋ยเคมีนะครับ อันนี้คืออย่างแรกที่เราต้องดูนะครับ อย่างที่ 2 ครับ ให้เราดูชื่อการค้าครับ ตราอะไรนะครับ ปุ๋ยเคมีตราอะไร อย่างเช่นอันนี้นะครับ ตราดาวรุ่งนะครับ และอย่างที่ 3 ครับ ให้เราดูที่สูตรครับ สูตรนะครับ สูตรอันนี้สูตรอะไร อันนี้สูตร 16-20-0 นะครับ อันนี้สูตร 16-20-0 นะครับ อย่างที่ 4 ครับ ให้เราดูตรงนี้ครับ ระบุหมายเลขทะเบียนปุ๋ยเคมีครับ ให้ดูตรงข้างกระสอบตรงนี้นะครับ จะต้องมีหมายเลขตรงนี้นะครับ ทะเบียนปุ๋ยเคมีหมายเลขที่นะครับ ให้เราดูตรงนี้นะครับ และก็อย่างที่ 5 ถัดมาครับ ตรงนี้นะครับ จะต้องมีระบุปริมาณธาตุอาหารรับรองนะครับ คือมีธาตุอาหารอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้มีไนโตรเจนนะครับ ร้อยละ 16% นะครับ ฟอสฟอรัสนะครับ ร้อยละ 20% นะครับ โพแทสเซียมนะครับ ร้อยละ 0% ก็คือไม่มีนะครับ ต่อมาอย่างที่ 6 ครับ ให้เราดูตรงนี้ครับ กรณีแบ่งบรรจุปุ๋ยต่างประเทศนะครับ จะต้องดูจากสั่งจากบริษัทอะไรนะครับ สั่งจากบริษัทไหนนะครับ อย่างที่ 7 ต่อมาครับ จะต้องมีชื่อและเครื่องหมายการค้าครับ ชื่อนะครับ คือตรานั่นแหละครับ ตรานะครับ อย่างที่ 8 ครับ คือน้ำหนักนะครับ จะต้องระบุน้ำหนักไว้ด้วยนะครับ ว่าน้ำหนักกี่กิโลกรัมนะครับ ห้ามเกิน 50 กิโลกรัมนะครับ และให้ระบุเป็นแบบเมตริกนะครับ เป็นแบบเมตริกก็คือให้คิดเป็นร้อยละนะครับ ในสูตรตรงนี้นะครับ ให้คิดเป็นร้อยละนะครับ อย่างที่ 9 อย่างต่อมาครับ ข้อแนะนำในการใช้ปุ๋ยนะครับ จะต้องเขียนบอกไว้ข้างกระสอบปุ๋ยนะครับ อย่างเช่นนะครับ ใช้กับนาข้าว ใช้ไร่ละกี่กิโลต่อไร่อะไรประมาณนี้นะครับ จะต้องมีบอกใช้กับนาข้าว ใช้กับไร่ยาง ไร่มัน ไร่ปาล์มอะไรก็ว่ากันไปนะครับ จะต้องมีบอกนะครับ ตรงนี้นะครับ และอย่างสุดท้ายครับ อย่างที่ 10 ครับ คือ ชื่อผู้ผลิตและสถานที่ผลิต อันนี้สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ให้เราสังเกตดูแบบนี้ได้เลยครับ ปุ๋ยเคมีเป็นปุ๋ยจริงหรือปุ๋ยปลอม ดูตามนี้ได้เลยครับ ข้อมูลนี้จากกรมวิชาการเกษตรนะครับ